เฮ้ยก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะปอคุณพีนะ เราก็จะมาเล่นอะไรครับ
ไมค์ครับเอาชีวิตรอด
โอ้ยเฮียต้องหาลาพิษด่วน
อยากจะบอกว่าบอลไม่เอาชีวิตรอดอะ
อยากจะบอกก็ต้องการลาพีช
แต่ที่ป้องกันไฟสามร้อย สามร้อย
เอามาเอามาเอามา
ดูดิ ดูดิ เนี่ย
ดูดิป้องกันไฟสาม
นี่นี่นี่ดู เนี่ยเลขสองเลย
อุ้ยเฮีย
โอ้ยใครทำอะไรใคร
ไอคิวจะยิง มั้ง
ใครวะ
ไม่ก็ใครจะยิงเนี่ย
เฮ้ยใครเนี่ย อือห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 ือ
เล็งเล็ง ยิง
คุณ
เล็งยิง
เล็งลูกดอกหมด
เล็งด้วยดาบ
โอเคเล็ง
ตี
ตีขนไก่
รู้สึกโลงมันมาภูเขาหายไปเนี่ย
ฮะ
โลงมันมาภูเขาหายไปอ่ะ
คือเยอะเลย
เออ
เป็นอะไรใครยิง
ไม่ใช่พี่
ใครอะ ใครยิงบอกเมามันจะฆ่าพี่ ถ้ามีคนยิงก็ฆ่าพี่แน่